สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi Lancer EX นะครับ ตัวนี้เป็น นี่ครับ 4 ประตูนะครับ รถเก๋งซีดานที่เราเคยเห็นกันประจำนะครับ ตัวนี้เป็น GT นะครับ อัปเกรดระบบเสียงนะครับ ด้วยการติดตั้งจอ Android นะครับ 7 นิ้ว พร้อมกับทำการ damp ประตูทั้งหน้าและหลังนะครับ เป็นการ damp นอกและ damp ในเลยนะฮะเพื่อสร้างมิติเสียงนะครับ ให้ถึงความถี่ต่ำนะครับ ที่เราทำลำโพงใหม่นะครับ จากนากามิชินะฮะจากค่ายนากามิชิเลยนะครับ เป็นลำโพง coaxial นะฮะสำหรับประตูหน้าทำการ damp ประตูนะฮะแบบนี้นะครับหนึบๆแน่นๆนะฮะใส่ front นะครับเป็น Head Unit นะครับ ขนาด 7 นิ้วนะฮะนี่ลำโพงเก่าที่ลูกค้าติดรถมานะฮะ เป็นของ X1 นะฮะถอดออกนะครับ ใส่นากามิชิทั้งเซตเลยนะครับ ทั้งประตูหน้าและประตูหลังพร้อมกับ sub box นะฮะเป็นลำโพง coaxial เหมือนกันนะครับ4ทางหรือ4 way นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมี mid range นะครับ tweeter และ super tweeter ครับในตัวเลยนะครับ นี่ครับ Mitsubishi Lancer นะฮะ EXGT ครับ มาดูลำโพงนะครับ ด้านหลังขวาบ้างนะครับทำการ damp ประตูนะฮะ จาก CarX ครับแผ่น damp ฮะ เป็น damp ปกติไม่ใช่ damp foil นะครับ damp ประตูทำให้รถมันนิ่งนะครับ เงียบขึ้นเก็บเสียงเก็บรายละเอียดนะครับของดนตรีได้ดีขึ้นนะครับทำให้เสียงรบกวนภายนอกนั้นน้อยลงนะครับ แล้วก็สร้างความถี่ต่ำนะครับ ในประตูนะฮะ ให้รู้สึกว่าเหมือนมีลำโพงวูฟเฟอร์นะฮะมาอยู่ที่ประตูเลยนะทั้งที่เป็นลำโพง mid-range ปกตินะครับ แต่สร้างแล้วเป็นการหลอกความถี่เสียงนะครับ เพื่อให้เสียงนั้นรู้สึกว่าเป็นวูฟเฟอร์นะฮะไม่ใช่ mid-range นะครับ เดี๋ยวจะดูนะฮะใต้เบาะของเราทำการใส่นะครับ sub box นะฮะขนาด 8 นิ้วนะฮะจากนากามิชิทั้งเซตเลยนะฮะชัดแป้นครับ ดูงานเข้าสายนะครับนี่แค่ซับ8นิ้วนะฮะแต่สร้างความถี่ต่ำได้ขนาดนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวจริงๆนะครับ เดี๋ยวขอไฟสักนิดนึงครับช่าง พี่น้องทุกท่านเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ดูไปพร้อมกันเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องตัดต่อครับ เป็นแบบเรียวไปเลยนะฮะสดๆเลยนะครับ เสียงนี่แม่เพราะจริงๆครับนากามิชิ ไม่บูมบามนะครับบุคลิกของนากามิชิ เป็นลำโพงที่ ไม่บูมบามฮะ นี่ครับผม ลำโพงทำงานอยู่นะฮะสังเกตดูนะฮะนากามิชิแท้ๆเลยนะครับ อันนี้เป็นโครงหล่อนะฮะตัวถังนี่เป็นโครงหล่อนะฮะมีทั้งลำโพงนะครับมีตะแกรงกันนะพร้อมกับตัวถังที่เป็นอลูมิเนียมนะครับโครงหล่อ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นวูฟเฟอร์นะครับพร้อมกับ สามารถปรับความถี่นะครับ ได้ด้วยนะฮะ แล้วยังมี boost bass นะฮะลากมานี่ฮะมี boost bass ด้วยนะครับ สามารถปรับ volume ได้นะครับเดี๋ยวยังไม่ให้ต่อนะฮะให้ฟังแบบ สดๆกันเลยนะครับแบบนี้ฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัว ผลิตภัณฑ์สักนิดหนึ่งครับตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ขอกล่องผลิตภัณฑ์หน่อยครับ นี่ครับนี่ลำโพงนะฮะ ที่ผมบอกที่ลงประตูเมื่อกี้นี้นะฮะ เป็นลำโพงนะครับรุ่น NSE Series นะฮะโอเคครับช่างวางเลยครับ นี่ครับ โอเคนะฮะนากามิชิทั้งเซ็ตโอ้โหสวยงามจริงๆครับ มันจะหล่ออะไรขนาดนี้ฮะ นี่ครับ4ทางนะครับ เป็น นี่ฮะ4ทางนะครับหรือ 4 way นั่นเองนะครับเป็น coaxial นะฮะ400 วัตต์นะครับตัวนี้ครับ NSE Series ครับทั้งเซตเลยฮะ นี่ใช้สำหรับประตูหน้าและประตูหลังนะครับเซตนี้ส่วนอันนี้วางใต้เบาะเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้เป็น sub box นะครับขนาด8นิ้ว 1,000 วัตต์นะครับที่เรียกว่า NBF 08A นั่นเองนะครับ ตัวนี้ฮะอยู่ใน NBF Series นั่นเองนะครับก็ฝากไว้พี่น้องท่านใดนะครับใช้ Mitsubishi นะฮะ ตัว Lancer EX อยู่สนใจที่จะอัปเกรดระบบนะฮะสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube และที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 สำหรับคลิปนี้เราลากันไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมากๆครับ